สวัสดีค่ะ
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 วันนี้ก็คือจะมาแนะนำสมาคมที่น่าสนใจ มาก ๆ เลยนะคะ จากพี่เหมียวแล้วก็น้องเบนนะคะ อยากให้แนะนำนิดนึงนะคะ ว่าเป็นสมาคมอะไร
ได้ค่ะ
ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เริ่มจากตัวพี่เนาะก็เป็นตัวแทนของสมาคมศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมไทยของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในศูนย์นี้ก็จะครอบคลุมทุกเรื่องที่เกี่ยวกับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่คนไทยมาอยู่ควรจะรู้ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตนะคะ เช่น เรื่องของภาษานะคะเด็กก็จะเรียนภาษาไทย ผู้ใหญ่ก็จะเรียนภาษาภาคที่ใช้ก็คือภาษาเยอรมันรวมถึงนะคะมีการให้ความรู้เรื่องกฎหมายการล่ามแปลแล้วก็มีศูนย์อีกศูนย์หนึ่งที่รองรับเราทำงานคู่กันก็คือศูนย์ที่เซนหวานเมือง สังกาเลนนะคะเดี๋ยวให้น้องอธิบายว่ามีอะไรบ้างในนั้น
โอเคในส่วนของศูนย์ที่เซนวานะคะ เราก็มีภาษาไทย วัฒนธรรมไทย แล้วก็สอนดนตรีไทยก็คือเน้นเฉพาะอย่างเดียวคือเลยขิมนะคะ
ค่ะส่วนศูนย์นี้อยู่ที่บาเซิลนะคะเป็นศูนย์ใหญ่ก็คือจะรวมทุกเครื่องมือแล้วก็มีการสัญจรนะคะถ้าท่านใดสนใจเราสามารถเดินทางไปหาได้แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะเช่นค่าข้าวค่าเดินทางอะไรแบบนี้หรือว่าค่า สินน้ำใจของเด็กๆที่จะไปร่วมแจมในนั้นซึ่งเราก็จะสอนตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงชนต่างชาติที่สนใจนะคะสนใจเรื่องอะไรถามมาได้เลยค่ะติดต่อมาได้เลยที่คุณกุหลาบนะคะพี่ยินดีให้ข้อมูลนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ